ทุบหน้าสั่น แม็กเดอะสตาร์ ฉะเดือด เอมมี่แม็กซิม ไล่ไปดึงสติตัวเองก่อน ต่อเนื่องประเด็นร้อนก่อนหน้านี้ เอมมี่อมลวรรณได้ออกมาเคลียร์ใจ แม็กจิรายุทธคันธยศ หรือแม็กเดอะสตาร์ นักแสดงหนุ่มที่มาขอฉีกสัญญาและเดินจากไป ทำให้ซีรีส์เรื่องเดือนอิงดอยต้องเลื่อนถ่ายไปเป็นปีหน้าแทน ถึงกับปล่อยโฮเมื่อพูดถึงนักแสดงในสังกัดคนนี้ ล่าสุดหนุ่มแม็กออกมาเปิดใจผ่านสื่อ ถามว่าอยากให้จบอย่างไรก็ต้องขอให้เอมมี่หยุดร้องไห้ก่อนไม่ต้องร้องไห้ทุกเรื่องก็ได้ เพราะการร้องไห้ไม่ได้เป็นข้อสรุปว่าคุณเป็นนางเอกหรือความสวยงาม ให้มองย้อนกลับไปว่าคุณเข้ามาวงการบันเทิงด้วยวิธีไหน คุณลองใช้ความสามารถไหม การที่คุณบอกว่ากว่าจะมาเป็นเอมมี่แม็กซิมวันนี้คืออะไรหรอ การเป็นเอมมี่แม็กซิม ถ้าคุณจะร้องไห้แบบ fake ดูออก ผมก็ทำได้แต่ผมว่าผมเนียนกว่าคุณนะ นอกจากนี้แม็กยังบอกว่าถ้าคุณจะเป็นลม จากนั้นก็บอกว่าขอโทษนะครับ พร้อมกับทำท่าประกอบด้วย คนที่โดนทำร้ายแบบผมไม่จำเป็นต้องทำการแสดงเลย ดาราขายตัว ดารายกขา สารภาพรักไม่ต้องแสดง เรียว แต่คุณมาหาซีนอะไรให้ตัวเอง มันเฟก ถ้าว่าต้องเคลียร์ใจไหม แม็กบอกว่าให้เอมมี่เคลียร์สติตัวเองก่อน ก่อนที่จะมาเคลียร์ใจดีกว่าครับ ถามว่าเจอได้ไหม ก็ได้ แต่อาจจะสะดุ้งเล็กๆ เพราะไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหน อยากบอกเด็กรุ่นใหม่ว่าถ้าจะเข้ามาวงการบันเทิง อย่ามาเฟกแบบนี้ ใช้ความสามารถครับ